สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Donut Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Sakura School Simulator ค่ะฮู้ซึ่งนี้เราจะมาทำผีท่อระบายน้ำ vs กับ บอยนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย ซึ่งบอยที่เราว่านั้นก็คือ คนนี้ นะคะ vs กับคนนี้ แต่ในคลิปอ่ะเราจะขอเขียนเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะคำว่า boy B O Y นะคะเดี๋ยวเราไปล่าผีท่อระบายน้ำไปต่อยบอยก่อนนะให้บอยปะทะกับผีท่อระบายน้ำสองตัวไปเลย เอาไปเลยสองสีทองแล้วสีน้ำเงินเอาไปเลย จัดไปนะคน นี่เดี๋ยวเรามาหาผีท่อระบายน้ำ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 กัน เสียงเราก็จะค่อนข้าง นะคะ เพราะเราก็จะพูดแบบว่าเสียงประมาณนี้ เสียงเราไม่ได้มีปัญหาอะไรปกติดี แต่เราแค่ทำเพื่อความบันเทิงแหละ นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องหนีมาถ้าเราโดนต่อย สีขาวน่าจะไปละ ไปรอด้านบนละ มันชอบวาร์ปไปข้างบนอ่ะ เราก็ไม่เข้าใจนะคะ ออกมาได้แล้ว เราไม่มีเพื่อนนะคะเนี่ย มีแต่ศัตรู เดี๋ยวรอสีขาวแป๊บ สีขาวไปไหน ว้ายกระโดดมาถึงหรอ เฮ้ยมาถึงได้ไงอ่ะ สีขาวล่ะ อ้าวสีขาวหาย อ๋อนี่ไงสีขาว อยู่กับสีทองพอดีเลยโอ๊ยตายแล้ว เราต้องระวังสีทองไว้ให้ดี นะคะ เราต้องระวังสีทองไว้ให้ดีเพราะมันจะชอบว้ามาหาเรา กระโดดสูงสูงให้เราอยู่สูงเหนือกว่ามันนะคะทุกคน โอ้ตอนนี้เห็นแต่สีทอง สีขาวตามมาไม่ทัน ทางที่ไปบ้านบอยเร็วที่สุดก็ทางนี้แหละคน นี่ถึงแล้ว จะรอพักพวกแกมาให้ได้ก่อนเถอะ ติดอะไรก็ไม่รู้ โอเค ครบตามสเต็ป เออ โอ้ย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 เอาไม่โดนบอยบ้างเลยเหรอ เออ ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว เดี๋ยวก็มา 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 โหมาช้าช้า เชื่องช้ามาก ว้าย เออ เตะไปเลย เตะไปเลย เย้ปะทะกับบอยสำเร็จ เราก็จะมาดู อุ้ย หมาไปฟ้องตำรวจแล้ว ไม่ เราต้องหยุดหมาไว้ก่อน เจ้าหมา โอ้ย หมาจะวิ่งเร็วกับคนไม่ได้นะ เดี๋ยวเจ้ามาดูศึกกับข้า เฮ้ย บอย โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าบอยตุย นี่คือใกล้ที่สุดแล้วนะคะ ใกล้กว่านี้ก็คงไม่ได้ เออ เตะเข้าไป เออ อย่าไปแพ้เขา เฮ้ย เห็นเราได้ไงอ่ะ บอยตุยแล้ว อือหือ ผู้ชนะเป็น ฝ่ายผีท่อระบายน้ำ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  แต่เราเรียกความสนใจไปที่รถดีกว่า อ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเรียกความสนใจไปที่รถดีกว่า ตอนนี้เหลือเวลาเยอะมาก เดี๋ยวเราเรียกความสนใจไปที่ตำรวจดีกว่า สรุปเรียกความสนใจไปที่รถหรือที่ตำรวจกันแน่ เดี๋ยวเรา มาที่สถานีตำรวจ เฮ้ยหมา โอ้ยอย่ากลัวเลยนะ เวลากลัวมันน่ารักมากเลยนะคน เดี๋ยวฉันจะแอบตรงนี้ ส่วนคุณเป็นโล่บังกันฉัน เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจ ตำรวจ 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 ช่วยฉันด้วย อ้าวแล้วสีขาวล่ะ แบบนั้นเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก็ ตุยแล้วส่วนตำรวจก็ไปปะทะกับสีขาวเอ้ยสีทอง โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปที่สถานีตำรวจอย่างรวดเร็วทันใจว้าไปเลยก็ได้ เอ้ยโพลีสอยู่นี่ นี่จะให้ปะทะกับนี่ตำรวจเลยต่อ ตัวต่อตัว ตำรวจเอาสีขาวไปด้วยสิ สีขาวก็คงไปท้า ไม่มันไม่เป็นอย่างที่คิด ไว้อุ๊ยรถมา รถมา รถมาทันนะคะเฮ้ยมาชนเร็วเฮ้ย โอ้ย โอเคนะ เอาสิเอาเฮ้ย เจ๊เราเรียกร้องความสนใจไปที่รถตำรวจได้เรียบร้อย โอเคกำลังเสริมมา กำลังเสริมดูไม่ค่อยจะ ทำร้ายสีขาวสักหน่อยเลยนะคะ ไม่โดนสีขาวหรอ หุยโดนเลยหุยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว หูมันแน่เลยอ่ะ หูโอ้ยแล้วเข้าไปทำไม เขายิ่งต่อสู้กันอยู่ โอ้ยเจ๊ ไม่ต้องเข้าไปสถานีตำรวจแล้วมันอันตราย ต่อสู้เลย ต่อสู้กันอย่างเมามันนะคะคน ตอนนี้ กำลังเสริมเราหมดแล้วหรอ เฮ้ย ตอนนี้เราไม่มีศัตรูศัตรูไปอยู่ที่ตำรวจหมดเลย เย้ เราก็ไม่มีศัตรูแล้วนะคะ เราก็เลยต้องทำได้แค่ดู ดู เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกัน เพราะว่าศึกที่เราทำอ่ะ มันได้จบลงไปตั้งนานแล้ว ดังนั้นเราต้องไปหาอะไรทำกัน แต่คือว่า ตัวร้ายก็ยังจะอยู่ในนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ใช่ศัตรูเรา ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปแครี่แคซี่นะคะ อุ๊ย บ่อยตุยตรงนี้ หุยมีร้านใหม่เปิดพอดีเลย ทุกคนในนี้อ่ะมีความลับอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู พาทัวร์ร้านเลยด้วยซ้ำ นี่ เฮ้ย มาได้ไงก่อนน่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะมีหมูตรงนี้ได้ไงอ่ะ ไม่ แต่ถ้าไปเคาน์เตอร์เราก็เห็นอยู่ดี นี่ คนมันอยู่ข้างๆเชฟเลยอ่ะ เดี๋ยวเราวงกลมให้ดูนะคะ นี่ โห ตรงนี้เลยนะคะทุกคน แล้วมันเป็นความลับที่อยู่มานานแล้วนะคะ ตอนนั้นเราจะสั่งอาหารกัน เอาที่แพง แพงที่สุดในร้านแล้วก็กินแค่ครั้ง เอ้ยมัน10,000หรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราไม่มีแต่อาจจะมีแล้วตอนนี้ นะคะ มีแล้ว10,000พร้อมจ่าย พร้อมจ่ายนะคะ คนตอนนี้เราต้องไปที่นั่น เพราะเราจะไปกินอาหารกัน ชึบ นั่งดาว กินเลยเหลือ เหมือนเดิม มันคือราเมงเฉยๆ แต่10,000 เยนแพงไปเปล่าคน 10,000 เยนเท่ากับกี่บาทของไทยนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่รู้ค่ะทุกคน เราไม่รู้ว่าเท่านี้ไม่กี่บาท เวก ราเมนแบบใดไม่ใช้ส้อมแต่ใช้ช้อนแทน ราเมน ไม่ใช่ราเมน ราเมนแบบนี้นี่เอง ราเมง ราอะไรดีคุณ ราเมง เราพูดไม่ชัดเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะไม่ ค่อยพูดคำว่าราเมงนะคะ ใช่ราเมงหรือเปล่า เราเริ่มจะไม่ค่อยแบบว่า มั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ เรามีแต่พูดว่าราเมง ราเมง ราเมง จนเราลืม จนเราไม่แน่ใจว่ามันชื่อราเมงหรือเปล่า นะคะ โอเค ดัน เราก็จบศึกมานานแล้ว แล้วเราก็ทำกิจกรรมอื่นๆแล้วนะคะ ปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย รถคันนั้นก็มาขับพร้อมกันอีกแล้ว แล้วก็จะไปหยุดที่พร้อมกันด้วย ดูซิว่าจะให้ผู้หญิง อ๋อ เขาข้ามตรงข้าม เขาข้ามฝั่งนี้ก็นึกว่าเขาจะข้ามฝั่งนี้ สรี บ๊ายบาย